สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนครับ วันนี้ก็ อยู่ในแปลงผักชีนะครับ ผมได้หว่านผักชีแปลงใหม่ ก็ผักชีช่วงนี้อากาศร้อนจัดครับ หว่านยังไงให้งอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูครับ แล้วก็ วิธีทำแปลงแล้วก็ การต่อสปริงเกอร์ด้วยนะครับ ระยะห่างสปริงเกอร์ครับ พาเดินดูครับผม อันนี้เป็นแปลงผักชีนะครับ แปลงผักชี ผมจะขึ้นแปลงยกล่องขึ้นเป็นเนินเป็นหลังเต่าแบบนี้นะครับ ทุกแปลง แบบนี้เลยครับ เพื่อที่จะเวลาเรารดสปริงเกอร์น้ำจะได้ไม่แฉะเกินนะครับ ระบายน้ำได้ดี แล้วก็ดินในแปลงก็เป็นดินร่วนด้วยครับ การระบายน้ำจะดีมากครับ รากผักชีก็จะยาวสวย สำหรับสปริงเกอร์นะครับ ผมจะใช้สปริงเกอร์แบบนี้นะครับ เพราะว่าแบบนี้เขาจะหมุนได้รอบนะครับ จะไม่มี จะไม่มีหลักตัวนี้มาขวางขวางทางน้ำนะครับ ในการกระจายน้ำจะกระจายน้ำได้ทั่วครับ แล้วก็ต่อท่อขึ้นมาไม่เกินเมตรครับ ถ้าเราใช้ในแปลงผักชีไม่ไม่ต้องสูงมากก็ได้ครับ ก็ไม่เกินเมตรหนึ่ง หรือใครจะใช้สูงกว่านั้นก็ใช้ได้ครับ สำหรับหลักผมจะใช้เป็นหลักท่อสี่หุ่นนะครับ ตั้งขึ้นมา ส่วนท่อสปริงเกอร์ที่ผมเดินนี้จะเป็นท่อหนึ่งนิ้วครับ ผมจะใช้ท่อเป็นท่อหนาเลยนะครับ แปดจุดห้า เพราะว่า เรารื้อแล้วก็ประกอบบ่อยครับ ใช้ในแปลงผักบ่อย ก็ใช้ท่อหนาครับ ทีเดียวจบ ไม่แตกครับ เดินถึงเราเดินเหยียบก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ ในการต่อนะครับ การต่อสปริงเกอร์ ตรงข้อต่อครับ ผมจะใช้เป็น ตะปูเกลียวเลยนะครับ ยิงเพื่อที่จะยึดไม่ให้หลุด เวลารื้อก็ง่ายครับ ใช้สว่านแบตครับ ยิง ใส่หัวยิงตะปูเกลียวนะครับ แล้วก็ การตอกหลักสปริงเกอร์นะครับ ตอกตอกหลัก ยึด อันนี้นะครับเป็นไม้ไผ่ เรายึดสลับกันนะครับ ถ้าหลักนี้เรายึดฝั่งซ้าย แล้วหลักถัดไปนู้นเราจะยึดฝั่งขวานะครับ เพื่อที่ว่าเวลาแรงเหวี่ยงน้ำจะได้ไม่ ไม่โยกได้ครับ เราโยกหลักนี้หลักนู้นก็จะไม่โยกครับ เพราะว่าเขาจะขวางกันอยู่ ต่อคนละด้านครับ คนละฝั่งสลับกันไปจนถึงจนสุดครับ สำหรับท่อ ท่อกระจายสปริงเกอร์ครับหนึ่งนิ้วก็จะใช้ได้ก็ ไม่เกินหกหัวนะครับ ก็ประมาณหกหัวครับหกหัวสปริงเกอร์ ระยะยาวต่อแถวนะครับจะใช้ได้ประมาณนี้เพราะว่า น้ำจะมาได้ เต็มที่ก็ใช้สปริงเกอร์ได้ประมาณหกหัวครับ ระยะห่างต่อหัวผมก็จะใช้ ห้าถึงหก เมตรเลยครับ เพราะว่าปั๊มเราแรงดีก็ใช้ได้ครับ ไม่เกินหกเมตรครับระยะห่างต่อหัว ครับ จากหัว จุดนู้นมาถึงจุดนี้ก็หกเมตรครับ ที่ผมใช้อยู่ กระจายน้ำถึงครับ แต่ท่อส่งมาผมจะใช้เป็นสองนิ้วครับ เป็นท่อสองนิ้วครับส่งมา ครับ อันนู้นเป็นแปลงเก่านะครับเป็นผักชีแปลงเก่า ก็ยังไม่ได้รื้อครับ ลักษณะแปลงก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับผักชีช่วงแล้งแบบนี้ อากาศร้อนจัดนะครับ หว่านหลังจากที่หว่านแล้ว ผมจะใช้คาดนะครับเกี่ย จะไม่เห็นเม็ดผักชีนะครับจะเห็นบ้างเป็นบางส่วน จะเห็นแบบนี้ครับเป็นบางส่วนครับ ก็อาจจะมีกบไม่หมดบ้างแต่ก็ ใช้คาดเกี่ยก็กบไปเยอะครับ ก็จะช่วยได้ครับ ในการ แทงรากผักชีช่วงอากาศร้อนๆเขาก็จะอยู่ในดินก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับถ้าอยู่ พ้นดินก็ถ้าแดดจัดๆก็อาจจะไหม้ได้ครับก็จะใช้ฟางคลุมอีกทีนึง อันนี้หลังจากที่ผม ผมหว่านแล้วก็คาดกบแล้วนะครับผมก็จะเปิดน้ำ เปิดน้ำพรมพอชื้นๆหน่อยนึงแล้วก็จะใช้ ใช้ยาคุมครับใช้ยาคุมหญ้า กลุ่มพวกอาราคอนะครับ คุมฉีดคุมฉีดทั้งแปลงเลยครับ แล้วผมก็จะใช้ฟางกบ หลังจากที่ใช้ฟางกบแล้วก็จะเปิดน้ำรดให้ชุ่มเลยครับ เปิดน้ำรดให้ชุ่มเลยครับประมาณ สามสี่ วันแล้วก็เราจะมาจัดการกับหญ้าอีกรอบหนึ่ง อันนี้ ก็จะเป็น ช่วงแรกนะครับที่เรา ได้หว่านแล้วก็ คุมฟาง ก็ช่วงแล้งๆนี้ก็อากาศร้อนจัดก็จะคุมฟางหนาหน่อยนึงครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเปิดน้ำคุมหญ้าแล้วก็จะคุมฟางครับผม ก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะ อัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับแปลงผักชีนะครับ ลักษณะแปลงก็ประมาณนี้เลยครับ ระยะห่าง ต่อร่องนะครับ ร่องหนึ่งก็ความกว้างประมาณสองเมตรนะครับ ความกว้างประมาณสองเมตร การต่อสปริงเกอร์ก็จะเว้น ก็จะเว้นไว้สองร่องแบบนี้นะครับ ต่อ ร่องนู้นด้านหนึ่ง แล้วก็เว้นมาสองร่องนะครับ ระยะห่างต่อร่องก็ประมาณต่อแถวสปริงเกอร์ก็ประมาณสี่เมตรครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม ผมจะพยายามอัปเดตคลิปให้มีประโยชน์ลงให้เพื่อนๆดูนะครับผม สวัสดีครับ